สวัสดีค่ะ ช่องดารารอบโลกมาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าสำหรับวงการบันเทิงเลยนะคะ เมื่อพระเอกดังทางช่อง 7 นะคะ อย่างอ๋อม อรรคพันธ์นะคะ ได้เสียชีวิตอย่างสงบในวัย 39 ปีนะคะ หลังเจ้าตัวเนี่ยป่วยโรคมะเร็งมานานนะคะ และก่อนหน้านั้นนะคะ ก็มีข่าวออกมาว่าอ๋อมอาการดีขึ้นแล้ว จนล่าสุดเนี่ยทราบอีกทีว่าก็คือเสียชีวิตแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีเหล่าเพื่อนๆดาราในวงการนะคะ มาร่วมไว้อาลัยกันจำนวนมากค่ะ โดยได้มีการจัดเตรียมพิธีอาลัยอ๋อม อรรคพันธ์ ที่ศาลา 12 วัดธาตุทอง โดยในช่วง 16.30 น. ที่ผ่านมานะคะ มีพิธีรดน้ำศพ ซึ่งทางครอบครัวและภรรยาก็ได้จัดเตรียมพิธีไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ และในบรรยากาศนี้นะคะ ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ญาติสนิทนะคะ รวมไปถึงสื่อมวลชนที่มาร่วมไว้อาลัยให้กับอ๋อมด้วย รวมถึงนะคะมีพวงหรีดนะคะ ส่งมาไม่ขาดสาย และหนึ่งในพวงหรีดเนี่ยนะคะ ที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อเข้าไปดูแล้วนะคะก็คือเป็นของคุณดาเรียภรรยาของคุณอ๋อม อรรคพันธ์นั่นเอง โดยที่พวงหรีดนั้นนะคะ มีข้อความที่เขียนว่านะคะ รักคุณตลอดไป ดาเรียภรรยาสุดที่รักของคุณ โดยอันนี้แปลมาจากเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งใครเนี่ยที่ได้เห็นข้อความนี้ก็รู้สึกเศร้าและเสียดายนะคะ ที่ไม่ได้เห็นความรักของทั้งคู่แล้วนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางช่องดารารอบโลกของเรานะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจไปกับครอบครัวด้วยนะคะ